เอาอีกแล้วนะคะต้องส่งแก๊ปก่อนปิดร้านก็ปิดร้านส่ง ปิดร้านถ่ายคลิปก่อนเลยแล้วกันนะคะ อันนี้ชุดคัน Bison Blue 7 ฟุต weight 12 25 ประกบคู่กับ Gmax Captain นะคะนี่อันนี้ลองแบบ test งัดให้ลูกค้าดูลูกค้าบอกพี่ส่งคลิปให้ผมดูก่อนนะครับ เดี๋ยวผมจะไปป้ายยาเพื่อนอีกจัดให้นะจ๊ะ แล้วแถมสาย PE ให้เขาไปด้วย ใครที่มองหาชุดตกชะโดนะคะ หมายลกๆตกปลาช่อนก็ได้ แต่ถ้าหมายมันลกมากๆนะแนะนำว่าจัดชุดนี้ได้เลยนะคะ คัน weight 12 25 นะคะ ตีพวกเหยื่อกบยางกบกระโดด blood bait ไซส์8กรัม 7 กรัม 10 กรัม นี่หนูงัดแบบคัน2ท่อนนะ แต่งัดได้แบบไร้รอยต่อนะคะ จัดโปรจาก 3,490 พร้อมส่งเนี่ย เอาแถมสาย PE ไปให้ด้วยนะคะ เหลือเพียง 2,990 บาทนะคะ 2,990 บาท โอ้โห งัดได้แบบนี้อ่ะ ไร้รอยต่อกันไปเลย มาดูต่อว่าเป็น2ท่อนจริงๆนะคะ นี่เลย งัดแบบนี้ได้เลยนะคะ จัดโปรราคาพิเศษนะคะ จาก 3,490 เหลือเพียง 2,990 บาทนะคะ ใครที่สั่งเข้ามาพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ชุดคัน Bison Blue 7 ฟุต weight 12 25 2ท่อนประกบคู่กับรอก Gmax Captain ครับพี่ เอาหมุนซ้ายหรือหมุนขวาเลือกมาได้เลยนะคะ มาพร้อม knob แต่งอย่างเทพนะคะ knob อย่างเดียวเนี่ยถ้าซื้อแยกก็ 900 แล้ว อันนี้ใส่มาให้ด้วยเลยนะคะ แล้วข้อสำคัญคือลูกปืนเขาเนี่ย 11 ตลับบวก1นะคะโหสุดๆนะคะ เจ้าตัวนี้นะคะ ขวัญใจคนไทยแน่นอนนะคะ มากี่ล็อตก็หมดตลอดนะคะนี่ตัวเลียงสายแบบใหม่นะคะ เป็นตัว V นะคะเลียงสายไกลนะคะนี่เป็น All New ปี 2023 น้ำหนักรอกเพียง 190 กรัมนะคะ max drag อยู่ที่ 6 กิโลนะชะโดเหลือๆนะคะพี่ PE 2จุได้ 100 เมตรเหลือๆนะคะ สบายๆนะ ใครที่จะเป็นล่าสายล่านะคะท้าล่าไปเลยนะคะ รอบเกียร์ 7.3 ต่อ 1 นะคะ หล่อมากๆนะคะ ประกบคู่แล้วยิ่งหล่อนะคะ น้ำหนักชุดนี้ไม่หนักมากนะคะสำหรับลูกค้าที่แบบเล่นชุดเริ่มต้นแล้วและอยากได้ชุดเทพๆอีกสักชุดหนึ่งอ่ะ เอาไว้ไปตีแบบหล่อๆครับพี่พกไปหมายลับหมายอะไรอย่างนี้นะ ไปกับเพื่อนไปกับแก๊งนะหล่อๆก็จัดชุดนี้ไปได้เลยจ้า